ปริมาณธรรมที่สอดแทนในพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าประเพณีทำบุญตายาย ของทางภาคใต้ นั้น ก็มีรับก็มีส่ง นะ เรื่องเปรตนะอาตมาจะเล่าถึงเรื่องเปรต เรื่องเปรตพระเจ้าพิมพิสาร ได้สอนเตือนลูกหลาน ว่าอย่าให้ตกไปเป็นเปรตแม้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ อานิสงส์ทำบุญอุทิศให้ผู้ตายนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาจะคาจะเมเปตานัง ทักขินังทาชาปุเพกตมนุสสรันติ เป็นบุญกุศลเพื่ออุทิศกัปปรณาผลให้แก่ผู้ดับ วายชนไปยังปรโลกเบื้องหน้า ญาติพี่น้อง และท่านที่เคารพนับถือ การจากไปในครั้งนี้ ยังความโศกเศร้าเสียใจอะไรรักให้เกิด กับท่านโดยเฉพาะ ในครอบครัวของท่าน ผู้จากไปเป็นอันมาก อาศัยเหตุที่ท่านผู้ร่วงรับ เป็นคนดี ดังมีคำโบราณท่านกล่าวว่า อันคนดี อยู่ที่ไหนใครก็รัก จากเขาก็อาลัย เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นแล้วก็ตก ทำไม เราจึงไม่หวั่นไหวหรือโศกเศร้าเสียใจในการจากไป ของสิ่งเหล่านั้น ก็เพราะอาศัยความคุ้นเคยชิน และเข้าใจในกฎของธรรมชาติ มีการว่า ปลง ลงไม่ตกที่เรียกกันว่าห่วง เมื่อประสบพบ เขาหรือ เราก็ต้องจากพรากกันไป โดย กะทันหัน ขาดการ ซักซ้อมเตรียมจิตเตรียมใจ ก็เป็นเหตุให้หวั่นไหว จะหลบหลีกหนีไม่ได้อุทาหรณ์ กาว่า ต่อรองขอร้องไม่ได้ ฉะนั้น เมื่อที่สุด มาถึงก็ จำต้องจากกันไป บางคราวพ่อแม่ ตายก่อนลูก บางครั้งลูกตายก่อนพ่อแม่ เอาแน่ไม่ได้ บางรายตายพร้อมกัน ได้เห็นน้ำใจ กัน ยามตาย ได้เห็นน้ำตาหลั่งน้ำตาให้ พวงมาลัยก็ดีหรือที่ท่านทั้งหลาย นำมามอบแก่ ท่าน ทุกภพทุกชาติ มิได้เป็นการอาลัยผู้ตาย วัดน้ำใจของท่านผู้อยู่ด้วย อันน้ำใจเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ บันดาลได้ทุกอย่าง อย่างที่จะ ห้ามไม่ให้ คิดเหมือนดังท่านที่กล่าวไว้ว่า น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจหรือ เห็นใจกัน ท่านสอนให้ ดูเพียงสามยามคือ 1. ยามจน 2. ยามเจ็บ 3. ยามจาก ทั้งสามยามนี้แหละ จะเป็นโอกาสหรือเวลาพิสูจน์น้ำใจกัน เยียวยาถามข่าวสารทุกสุขดิบเราบ้าง และสุดท้าย ยามจาก หมดลมแล้วยังไม่มีใคร ร่วมอาลัย ในการจากไป เรา ของเราบ้าง บุญอุทิศส่วนกุศล แก่เปรตชน ดังที่ท่านญาติโยม ได้มาทำวันนี้ โบราณ ท่าน และบัณฑิตได้ถือ ปฏิบัติสืบกันมาแล้วแต่โบราณ เป็นวิธีที่คนเรา ผู้เกิดมาในโลกนี้ต้องช่วยเกื้อกูลกันและกัน ครูบาอาจารย์ มิห้ามที่ สั่งสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ ต้องปฏิบัติในครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน การ เกื้อกูลกันนั้นมีอยู่สองวิธีคือ ทั้งสองฝ่ายยังมีชีวิตอยู่ ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายใดดับชีพวายชนไปแล้ว วิธีที่จำเป็นต้อง กล่าวถึงเพราะ เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว